เรื่องราวของผีปอบลักกินไก่ในหมู่บ้านชนบทนี้เล่ากันว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนอนในคืนหนึ่ง ที่พระจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์สาดส่องและงอมายังบ้านไม้เล็กๆของชาวบ้าน ซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวยอวอล้อมรอบด้วยป่าไผ่ ที่มีใบไม้พลิ้วไหวจากสายลมในยามค่ำคืน บรรยากาศโดยรอบนั้นเงียบสงบจนน่าขนลุกแต่เมื่อฟังดีๆ จะได้ยินเสียงไก่ ในเล้าส่งเสียงร้องตกใจ เป็นระยะสลับกับเสียงกระพือปีกและเสียงเหยียบย่ำบนหญ้าแห้งๆรอบๆเล้า มีชาวบ้านเล่าว่าตัวผีปอบนั้นมีลักษณะร่างผอมเกร็งผิวซีดดูเหมือน จะไม่มีเลือดผมยาวยุ่งเหยิง ไม่เป็นระเบียบส่วนใบหน้ามีรอยเหี่ยวย่นน่าขนลุก ดวงตาของมันดูว่างเปล่าเหมือนบ่อน้ำลึกที่ไร้แสงผีปอบเดินโซเซ ไปที่เล้าไก่มือยาวบิดเบี้ยวค่อยๆเปิดประตูเล้าอย่างแผ่วเบามันคว้าไก่ที่กำลังนอนหลับสนิท ในเล้าไก่ที่ถูกจับลืมตาขึ้นมาเจอใบหน้าผีปอบก็ร้องลั่นพยายามดิ้นรนบินหนีด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศรอบๆยิ่งเงียบลงเมื่อผีปอบพาไก่ตัวนั้นออกไปจากเล้าจนเสียงไก่เงียบหายไปในความมืดพร้อมกับการปรากฏตัวของมัน แต่เมื่อเช้ามาถึงชาวบ้านจะพบแต่ร่องรอยของขนไก่หล่นอยู่และเสียงของเหล่าสัตว์เล็กที่ดูหวาดกลัวชาวบ้านลือกันว่าผีปอบจะกลับมาลักกินไก่อีกครั้งในคืนที่จันทร์เต็มดวงในคืนหนึ่งที่จันทร์เต็มดวงสาดแสงลงมายังหมู่บ้านเงียบสงบ ตาแก่และยายแก่เจ้าของบ้านไม้เล็กๆ หลังหนึ่งกำลังนอนหลับสนิทท่ามกลางบรรยากาศที่ดูสงบเกินปกติเสียงหรีด